คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P P E แหลกสั่งอะไรกินหน่อยได้ป่ะหิวอ่ะ แถวนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะตัวเอง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
เขาไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะคนที่ไหนดีนะ
มันใส่ คนที่ไหน
เป็นคนสวยที่สุดซอย
โอ้ยอย่าพูดเลย
เดี๋ยวสั่งให้แล้วกันขี้เกียจออกไปซื้ออ่ะ
จะกินอะไรยัง
เดี๋ยวสั่งแก๊ปนะ
สั่งไปสั่งเผื่อด้วย มีอะไรกินบ้างอ่ะแก๊ปมีทางอาหารด้วยเหรอ
ใช่ไม่ได้มีแท็กซี่อย่างเดียวพอกดเข้าไปในแอปมันมีเรียกแท็กซี่แล้วก็อีกตรงกลางมันจะมีเรียก สั่งอาหารอ่ะ
เหรอน่ะดูดิ
อ่า
เอาอะไรอะแปะกินอะไร
พี่แป๊กเอาคะน้าหมูกรอบใช่ไหม
ครับ
ไหนดูนี่เจ๊แม่เป็นอะไรบ้าง
แล้วก็มีกะเพราเนื้อโคขุน
เอา2
เอา
3 4
แล้วก็มี ข้าวหมูกรอบทอดกระเทียม
2
ข้าวผัดรถไฟ
1 2 3ไม่
สองสองก็ได้อ่ะ
2 ก็ได้อ่ะ 2
แล้วก็เตี๋ยวคั่วไก่กินไหม
เอา มาเมกาโน่4
อืมเดี๋ยวเขาก็โทรมา
เดี๋ยวรอโทรมาฮะ ให้กาแฟมาแล้ว
อ่ะไปเอาไปเอาไปเอา
ฮะ อ่ะครับเดี๋ยวลงไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับครับครับ
ไปเอาทีเดียว
อ๋อน้องเจนมันขึ้นอย่างนี้เหรอเวลาของมาถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวป๊อปลงไปเอาสุดยอดนะฮะ อยู่ครับ อ๋อเฮ้ยแยกน้ำแข็งให้แล้วแยกน้ำแข็งดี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 425สั่ง มา ขอบคุณครับเฮ้ยเมกาโน่มึงอ่ะ
อืมเขาแยก
มีน้ำแข็งให้ด้วยป่ะ
ค่ะ
ข้าวเมื่อวานหิวอ่ะ
ข้าวมาแล้วโอเคค่ะปามาไปเอาข้าว
ได้
เดิมเซตเดิม
ค่ะค่ะอีกข้างล่างค่ะเดี๋ยวลงไปเอาค่ะ
ไปไอ้ป๊อปไปช่างมันเดี๋ยวค่อยเทปะไปเอาข้าวก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาเทกันเองเลย
โอ้
มาแล้ว
เฮ้ย มันสั่งอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยบ้าปะเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยพี่แหละ
700 710 บาท
700นะคะ
ถือก่อนอันนี้ให้1,010 บาท เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ
ข้าวมา
้
มึงบ้าปะเนี่ยเจน
แล้ว
ฮะ
อะไร
สั่งอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
เอาก็ป้าบอกว่าให้สั่งเลย
เออสั่งอะไรมาก็
ถามก็ไม่
เต็ม
เป็นไงล่ะ
โทรศัพท์เข้าเจนตะกี้เจนสั่งอะไรไว้
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปเอาค่ะ ค่ะ
เออมันก็ไม่นานขนาดนั้นนะแป๊บๆก็มาส่ง
อะไรวะ
ไปเอาดิ
โอ้ยได้แล้ว เท่าไหร่ฮะ295 ครับ295
พี่ให้สิ
ต่อไม่ต้องครับไม่ต้องครับขอบคุณครับผมเฮ้ยหนมฮอกไกโดเว้ย
อ่าฮ่าฮ่า
อันนี้กูอยากกินอันเนี้ยอันนี้แม่งราคาสูงนะ
ไม่รู้
อ้าวมันมาจากฮอกไกโดไงเฮีย
จริงเหรอ
พี่พีทแม่งควับไปแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่งหนักอุ่น อร่อยอ่ะ
เหลือไว้ให้กูชิ้นหนึ่งด้วยอีป๊อป
มีทั้ง3ชิ้นนี่ทั้ง3ชิ้น
เก็บเข้ากินทีหลัง
เออกินข้าวเขากิน
ฮัลโหล ค่ะค่ะเดี๋ยวไปเอาค่ะ
ข้าวอะไร
ข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วหน้าไปเอาไปเอา
ไปเอาไปลงน้ำกับกูเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ครับผม250 บาทครับผม
250ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมไปอันนี้อะไรนี่อะไรนะกินไปไม่ให้สองห่อนี่เหลืออะไรเนี่ยส้มตำเหรอ
ครับผม
เหลือส้มตำอย่างเดียว
อืม
เยอะว่ะเยอะ กินเลยได้ไหม
ได้เลยลุยเลยพี่พีทเอาถุงนี้บังพี่พีทเอาหลบไปหน่อย
กินแล้วนะ
ไม่ถูก อืม
หมดเร็วไปอ่ะ นี่กะเพราเนื้อโคขุนนะ เล็กกะเพราเนื้อโคขุนเนี่ย
พี่ต้นไม่เอาข้าวแน่เลย
หมด เอาไหม
พี่เล็กก็มากินข้าวสิพี่
พี่เล็กมากินข้าวพี่เล็กดิมานั่งเลย
อืม
มาดิไม่เอานะพูดนะผมกินของพี่เล็กเอา
เอาไม่
เห็นไหมกลัวลั่นแล้วกลัวหลุดเลยกลัวของตัวเองหาย
ฝากคนอื่นได้ฝากพี่พีทไม่ได้
ข้าวเทียมหน่อย กลางที่เลย
ทำไมเจียบเจียวอย่างนั้นวะ
เนี่ยน้ำลายวะ
มันก็น่ากินอยู่หรอกนะ
แบบนี้พี่เล็กกินน้ำลายไหม
ต่อไปพี่พีท ข้าวผัดรถไฟเปล่า
หมดแล้วหมด เขาบอกแล้วก่อนให้ มาแล้ว
โอ้ ย
อี
โต๊ะมันเล็กไปหรือเราสั่งมาเยอะไป
เพราะว่าอันที่สองเราสั่งมาเยอะไป ต่อไหม
อะไร
ไก่ย่าง
มีไก่ย่างด้วย แต่ว่าหลังอ่ะตัวเอง ว่าใครรับคิวอ่ะ กรุณารับอีเวนต์แบบไม่ต้องรอนะ ได้ตังค์อีเวนต์10,000จะแดกมือ5,000 กว่าบาท
คุ้มแล้ว
หมดแล้วพี่เล็กข้าวผัด
ไง
โอ้โห
เราซ้อนไว้
สี่
ดีแล้ว
น้ำย่อยออกเลยปะ
เหี้ยคือน้ำลายตาม
พี่เล็กน้ำลายไหล
ได้กินส้มตำแล้วน้ำลายแตก
โอ้โห คือตอนนี้เข้ากล่องหมดเลย
ข้าวเหนียวห่อนึงเยอะมาก
หมูเผ็ด ข้าวเหนียวข้าวหมูย่าง
คอหมูย่างคอหมูย่าง
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่แต่บางอย่าง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว โอ้โหรักมากเลยต้องตำดูดิโอ้โห ทำไมตัวเองสั่งเยอะจังวะ
เอาก็ตัวเองบอกว่าให้สั่งมาเลย
ข้าวผัดป่ะพี่แม่
แล้วแบบ
ขับไปก่อนพี่
กินอะไรกัน
ไข่ปลาเยอะ
นี่ไข่ปลา
อร่อยอยู่นะเฮีย
อืม
มือมาเข้ามา
กินเข้าไปอร่อย
เฮ้ย
เกี่ยวกัน
แกงหมู
ป๊อปมาชิ้นหนึ่งเลย
อะไรเหรอ
เฮ้ยมือใครวะ
เฮ้ย
นี่มีวิญญาณอีกแล้ว
เย็นนี้ก็ต้องมีไปกินใช่ไหม
ใช่อีเวนต์ไง
แล้วทำไมสั่งเยอะขนาดนี้
เจนนั่งเหรอลูก
ลูกเจนเคยทำอะไรให้พี่ติ๊กแบบว่า อาหารอะ
พี่พีชอบกินไข่เจียวค่ะ
หรือว่าตัวเองชอบได้แค่ไข่เจียว
ไม่อย่างอื่นก็ทำเป็นแต่ว่า
คืออย่างอื่น
อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างอื่นจะทำไม่อร่อยมั้ง
กูว่าเดี๋ยวอด
เจนทอดไข่เจียวอร่อยมากพี่เล็ก จริงๆ
ใครๆก็ทอดได้แล้วไข่เจียว
เฮ้ยแต่ของเจนอร่อยจริงไข่เจียวเจน
แล้วอย่างอื่นอ่ะ
อะไรพี่ ไข่ดาวก็ใช้ได้ ต้มไข่ก็สุกกำลังดี เมนูไข่นี่เจนเก่งมากพี่
อย่าซับพริกเลย ข้าวเหนียวคำโตๆพี่ เออเกือบแล้ว เกือบจัดพริกเข้าไปแล้ว
แม่งข้างในมีอีก2 เม็ด พริกแห้งพริกแห้งอ่ะโอ้โห โอ้
โดดลูกโดด
โห ขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับแอป Grab นะครับตอนนี้มี GrabFood แล้วสามารถเข้าไปสั่งอาหารได้จริงๆแล้วสะดวกมากมายเลยนะครับผมตอนนี้แล้วก็ที่สำคัญสำหรับ promo code นะครับผมจะให้เลย PEACHGF นะไปโหลดใช้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะฮะได้รับส่วนลด 80% สูงสุด 80 บาท 1 ครั้งเลยนะครับผมแต่วันที่ 15 กันยายนถึง 15 ตุลาเลยนะครับผมไปโหลดใช้ดูสะดวกมากมายเลยครับตอนนี้สั่งอาหารได้เลยโดยที่เราอยู่ที่บ้านนี่ก็สามารถสั่งอาหารได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Peach Eat Laek ทาง Channel YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เข้าไป Follow กันเยอะๆนะครับที่ Peach_eat_laek นะครับผมฝากด้วยจริงๆนะวันนี้ไปก่อน แหลกแหลก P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  E แหลก แหลกแหลก